ข้างหลังได้หมด
บงคาเฟ่ ไม่อ่านว่าบงนะไม่ใช่
อะไรหรือเปล่า เขาร้องเรียนว่าใช้เลขเนี้ยปลอม
อ๋อเจ้าของเจ้าของแจ้งใช่ไหมครับ
เอ่อเอ่อเลขเนี้ยเป็นเลขอาหารเนี่ยเจ้าของเลขเนี้ยเขาแจ้งว่ายี่ห้อเนี้ยมาใช้ของเขา ซึ่งมันผิด ตำรวจให้ข้อมูลดีกว่ามั้ง
ก็คือการที่เข้าค้นครั้งนี้คือเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อได้รับเรื่องร้องเรียนมาครับเรื่องร้องเรียนมาจากกรมปศุสัตว์ให้เราเข้าตรวจสอบสถานที่นี้นะครับว่า มีการจำหน่ายอาหารที่ ทะเบียนปลอมใช้ทะเบียนปลอม แล้วก็มาจากแหล่งผลิตที่ปลอม ครับก็เลยลองตรวจสอบเข้ามาตรวจสอบ
มีอาหารอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อาหารแมวอย่างเดียวครับ
สามสอง สามสี่ สาม
อันนี้เอาไปเก็บเอาไปเก็บของกลางนะ
สามหก
ตำรวจกำลังพิมพ์สำนวนอยู่ฟ้องก็ ศาลว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นเราเก็บของกลางไว้ก่อน
สามแปด
มีคันหนึ่งคันหนึ่ง
สี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่สอง สี่สาม ห้าสิบ
ไปหลังแขกได้ไหมหลังเบาะได้ไหม
เออหลังบอก
เออเอาไปไว้หลังเบาะเลยเนาะ
สี่กล่องก็ได้นะพี่
สี่กล่อง
ห้าสิบเอ็ด ห้าสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า
ยี่สิบแปดกับยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปดกับยี่สิบเจ็ด ห้าสิบห้า
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยมีสี่ต้น มีคันนั้นมันแค่รถมันก็เลยรู้เท่าไหร่
ข้างหลังได้หมด
บงคาเฟ่ ไม่อ่านว่าบงนะไม่ใช่
เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด
จะร่วงไหมพี่
เดี๋ยวนะพี่
พอพอก่อนนะ
เจ็ดสิบแปดแล้ว
เออเพราะว่ามันยังเหลืออีกคันหนึ่งนะ
เข้าครั้ง สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า
กรมปศุสัตว์มาให้ตรวจตรวจสอบตามข้อร้องเรียนนะครับ ร้องเรียนว่าสถานที่นี้ มีการขายอาหารสัตว์ที่ ไม่มีทะเบียนนะครับ เราก็เข้ามาตรวจสอบดู ก็พบอาหารสัตว์ตามที่เห็นนะครับว่าเป็นอาหารสัตว์ที่ไม่มีไม่มีทะเบียนที่ถูกต้องอะครับ ใช้เลขทะเบียนของของยี่ห้ออื่น
ทางด้านของปศุสัตว์จังหวัดได้ยึดไว้ตรวจสอบก่อนครับ ทั้งหมดยอดเท่าไหร่ครับ
เอ่อ เก้าสิบหกลังแล้วก็อีกเจ็ดถุงครับ ที่เหลือมันมีอยู่อีกห้าถุงที่เอาไปส่งห้องแลบเพื่อตรวจคุณภาพอาหารสัตว์ต่อ
ตรวจผู้นำตรวจสอบ